สวัสดีครับผมนายเมธาวีแก้วศรีทองครับผมวันนี้ผมจะมาอธิบายและสาธิตวิธีการทดสอบสมรรถภาพทางกายนะผมจะมีอยู่สามอย่างด้วยกันนะผมอย่างแรกนะผมนั่งงอตัวอย่างที่สองนะผมยืนยกเข่าสามนาทีและอย่างที่สามครับผม ลุกนั่งหกสิบวิครับ ไปชมกันได้เลยครับ ท่าที่หนึ่งนะผมการนั่งงอตัวนะผมท่านี้วัตถุประสงค์ของท่านี้ก็คือจะเป็นการวัดค่าความอ่อนตัวของผู้ทดสอบนะผมวิธีการปฏิบัตินะผมจะให้ผู้ทดสอบนะผมนั่งลงกับพื้นนะผมแล้วก็ เหยียดขาไปให้ตึงนะผม แล้วเราก็จะ ยื่นมือทั้งสองข้างไปแตะที่ปลายเท้านะผม เดี๋ยวไปดูวิธีการปฏิบัติเลยครับ ครับผม ขั้นตอนในการปฏิบัตินั่งงอตัวนะผมเราจะใช้เสาเป็นหลักในการยันตัวนะผมเป็นฐานวัดนะครับผม แล้วก็เราจะนั่ง ขาลาบไปกับพื้นอย่างนี้ผมไม่งออย่างนี้นะผมถ้างออย่างนี้เราจะไม่วัดผลที่เราได้นะผมเราจะต้อง ขาตึงอย่างนี้ตลอดเวลานะผม เราจะยกแขนทั้งสองข้างขึ้นมาอย่างนี้ผม ก้ม ไปทางข้างหน้าครับผม เสานี้จะเป็นฐานที่เราจะเริ่มวัดนะผมว่า ถ้าสมมุติว่าเรา มือเลยเสานี้เราจะวัดเป็นบวกเป็นเซนติเมตรไปครับแต่ถ้าเราไม่ถึงเสาเราก็จะลบเป็นเซนติเมตรไปครับผมเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับผม อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือไม้บรรทัดนะครับในการวัด ครับผมต่อไปนะผมเป็นการทดสอบแบบที่สองนะผมก็คือการ ยืนยกเข่าสูงนะครับผมโดยวัตถุประสงค์ของการยืนยกเข่าสูงก็คือ ความทนทานของระบบปอดแล้วก็ระบบหายใจระบบไหลเวียนเลือดก็ความทนทานของหน้าขาเรานะผม โดยอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะผมก็จะมี เป็นยางหรือว่าเชือกก็ได้นะผมเพื่อไว้ให้เรายกขามาสัมผัสอย่างนี้นะผม ในลักษณะนี้ครับผม แล้วก็อีกหนึ่งอุปกรณ์ก็คือนาฬิกาจับเวลาครับผมในการทดสอบนี้เราจะใช้เวลาทั้งหมดสามนาทีครับผม โดยขั้นตอนปฏิบัติจะเป็นดังนี้ครับผม ครับผมขั้นตอนในการปฏิบัตินะผมเราจะยกขาขึ้นมาให้สัมผัสกับยางของอันนี้นะผม นี่ครับ ซ้ายขวาเราจะนับเป็นหนึ่งครั้งนะครับผม ในเวลาสามนาทีมาเริ่มกันเลยครับผม
หนึ่งสอง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ ห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่หก
หนึ่งนาทีผ่านไป
สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ หกเอ็ด หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หก หกเจ็ด หกแปด เก้า เจ็ดสิบ เจ็ดเอ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบ แปดเอ็ด แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เก้าสิบ เก้าเอ็ด เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า
เหลือหนึ่งนาที
เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า หนึ่งร้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ ห้า หก เจ็ด สิบแปด
สามสิบวิ
เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง
สิบวิ
สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด แปด สามเก้า สี่สิบ ครับผมข้อควรระวังของ การทำนี้นะผมก็คือ เราไม่ควรจะยกขาแบบนี้นะครับผมไม่ควรที่จะวิ่งนะผมไม่ควรลงด้วยปลายเท้าเราควรลงเต็มเท้าแบบการเดินนะผมการลงไปเท้าคือการวิ่งนะผมแบบถอยอย่างนี้ครับอย่างนี้เราจะไม่นับนะผมเราต้องเป็น แตะโดนวางเต็มเท้าแล้วก็ยกขาขึ้นมาอย่างนี้ผม ขอบคุณครับ ครับผมแบบทดสอบสุดท้ายนะครับผม คือการลุกนั่งนะครับผมจะเป็นวัตถุประสงค์ของท่านี้ผมจะสร้างความแข็งแรงของหน้าท้องและความทนทานของหน้าท้องนะครับผม อุปกรณ์ที่ใช้นะผมก็จะมีนาฬิกาจับเวลาครับผมโดย การปฏิบัติครั้งนี้นะครับผมเราจะจับเวลาหนึ่งนาทีครับผมหรือว่าหกสิบวินาทีครับ ครับผมขั้นตอนในการปฏิบัติท่าลุกนั่งนะครับผม เราจะนั่งชันเข่าในลักษณะนี้ครับผม มือจะประสานกันไว้ที่หัวไหล่ครับผม จังหวะที่ลงนะผมให้ลงให้เต็มแผ่นหลังนี้นะผมส่วนจังหวะที่เรา ซิทอัพขึ้นมานะผมเราจะให้ศอกเราสัมผัสกับหัวเข่าของเรานะผม ครับ เราจะ ใช้เวลาในการจับหนึ่งนาทีครับผมเดี๋ยวให้ผู้ช่วยมาช่วยจับให้ครับ
เอาได้ครับนะ
ครับผม
เอามานอนนะ หนึ่งสองเริ่ม เหลือสามสิบวิ
ไม่หนักเลย
ยี่สิบวิ เหลือสิบวิ หมดเวลา
ครับผมขอบคุณมากครับ